ปุณตะกะโมละเพโกตังธนากาโมละเพทนังอาติกาเยกายะยายาเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตา
พุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมาทะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมภคุณากโรหะทะเยมิอนุโรนโทสารีปุตโตจะทาขิเนโกนทัญโยปิติภาคาสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทาขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคาสมิงสุริโยวะปะภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโน รสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุนตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังโยตาสัตตปาการลังกตาวาตเปตตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุรังโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ